แล้วก็ลูกค้าอีกหนึ่งประเภทที่อู่เจอแล้วส่ายหัว อู่เนี่ยรังเกียจลูกค้าแบบนี้ที่สุดเลย ก็คือไม่โอเคอะนะหลายๆ อู่เจอแบบนี้แล้วส่ายหัวแล้วคือขึ้นแบ็คลิสต์ของลูกค้าคนนี้ไปเลยว่ารถคันนี้เข้ามาไม่รับ เพราะว่า สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMAN คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะไม่ได้เปิดมาผิดช่องนะไม่ใช่ช่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอันนี้ช่องยางทองนะครับหายหน้าไปประมาณสัก10 กว่าวันไม่ได้ไปไหนเตรียมการเปิดธุรกิจใหม่อาบน้ำน้องหมาน้องแมวนะทำที่ร้านนี่แหละนี่นะมันมีห้องว่างห้องหนึ่งห้องมันว่างก็เลยจัดการนี่หาธุรกิจใหม่ อาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงนะครับ พาแฟนไปเรียนมานี่ คุณหยก
สวัสดีค่ะ
นี่ กำลัง ต้อนรับลูกค้าอันนี้คุณเฮงเฮงอันนี้คุณ มันจะมีชื่อมูมูกับมิมี่เนี่ยจำไม่ได้อันไหนมูมูอันไหนมิมี่จำไม่ได้เหมือนกันลูกค้าเยอะมากอาบน้ำน้องหมาน้องแมวนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าวิธีการอาบน้ำหมาแมวเนี่ยโอ้โหรายละเอียดยุบยิบเลยถ้าเกิดว่าอาบไม่เป็นมีโอกาสหงอยอีกซึมงอนถ้าอาบไม่ดีเป็นเชื้อราอีกโอ้โหแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีตอนนี้เปิดร้านรับงานแล้วนะครับอยู่กับหมากับแมวมีความสุขดีตอนนี้กลายเป็นทาสแมวไปแล้วแมวที่บ้านก็5ตัวท้องอีกตัวหนึ่งออกมาไม่รู้จะได้ลูกกี่ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่ผมเคยโพสต์ไว้ประมาณสักช่วงเดือนที่แล้วแล้วก็มาขอความคิดเห็นกับแฟนเพจใน Facebook นะว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้ดีหรือเปล่าก็คือเกี่ยวกับลูกค้าที่อู่เนี่ยเกลียดกลัวมากๆนะไม่ใช่อู่ผมนะอันนี้ผมเคยให้คำปรึกษาอู่หลายๆอู่ไปว่าเอ้ยพี่ผมเจอปัญหาตรงนี้ลูกค้าเขาทำการกระทำแบบนี้เขามีนิสัยแบบนี้จะรับมือยังไงจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะเป็นลูกค้าที่อู่ค่อนข้างจะเกลียดกลัวมากๆนะครับลูกค้าประเภทนี้ ถ้าเกิดว่าใครรู้ตัวว่าเราเป็นแบบนี้ก็ลดละเลิกซะนะเพราะว่ามันทำให้ไม่มีอู่ไหนเนี่ยให้บริการให้ service อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านิสัยแบบไหนที่ช่างไม่อยากเจอเลยสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ นี่ยิ้มหวานเชียว ล่าสุดไปเจอโพสต์ใน Facebook เขาบ่นว่าเขาซื้ออะไรมาเองแล้วทำไมอู่ลีลาไม่ยอมซ่อมให้ลูกเล่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจะบอกนะครับผู้ใช้รถทุกๆท่านเลย อู่กลัวที่สุดและรังเกียจที่สุดเลยก็คือลูกค้าที่เอาอะไรมาเอง นะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกลูกร้านนะอย่างผมเนี่ยได้นะอย่างไปซื้อ ยางมาลูกทำงานอยู่บริษัทยางหรือว่าไปได้ส่วนลดช้อปปิ้งออนไลน์มาไปเอายางราคาถูกๆมาผมยินดีต้อนรับไม่มีปัญหาเลย นะครับแต่ว่าทุกๆที่หลายๆที่เนี่ยเขาจะกลัวลูกค้าที่เอาอะไหล่มาเอง เนื้อหาของการเอาอะไหล่มาเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ย คนบางคนอาจจะคิดว่ามึงบวกอะไหล่ไม่ได้อะดิไม่ได้เปอร์เซ็นต์ค่าอะไหล่อะไรอย่างงี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนด้วยว่าบริบทของผู้ใช้รถปัจจุบันเนี่ยส่วนมากที่ซื้ออะไหล่มาเองจะอยู่ในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนพวก LINE ต่างๆหรือไม่ก็ Facebook ไปซื้ออะไหล่ราคาถูกไปให้ ในกลุ่มวิเคราะห์ปัญหากันมาไปโพสต์ว่ารถยนต์ผมมีอาการอย่างเงี้ย1 2 3 4อะไรเสีย คนหนึ่งก็มาคอมเมนต์แล้วผมเปลี่ยนตรงนี้หาย แน่นอนเคยมีประสบการณ์มาแล้วแล้วก็ตัดสินใจไปซื้ออะไหล่มาเอง พอซื้ออะไหล่มาปุ๊บมาให้ช่างเปลี่ยน มาให้ช่างเปลี่ยนไม่พอ ในกลุ่มระบุเลยว่าผมเคยไปเปลี่ยนมาค่าแรงเท่านั้นเท่านี้จนกระทั่งว่าลูกค้าคนที่ไปซื้ออะไหล่มาเองเนี่ย มากำหนดค่าแรงให้ช่างด้วยว่าช่างจะต้องเปลี่ยนให้ฉันเนี่ยราคาไม่เกินเท่าไหร่ เห็นไหม เริ่มนึกภาพออกหรือยังซื้ออะไรมาเองไม่พอกำหนดค่าแรงอีกว่าจะต้องเก็บไม่เกินนี้นะอะไรเงี้ยช่างก็แบบ ค่อนข้างจะไม่พอใจนะต้องนึกถึงใจเขาใจเราด้วยว่าเหมือนมาบังคับให้ทำอ่ะเอาอย่างเปลี่ยนปั๊มคลัตช์เนี่ยช่างกรเปลี่ยนปั๊มคลัตช์อยู่เปลี่ยนปั๊มคลัตช์ค่าแรงไม่เกิน200นะฉันจ่ายแค่นี้อะไรเงี้ย นะ มันมีหลายๆสาเหตุที่อู่เนี่ยไม่อยากรับลูกค้าที่นำอะไหล่มาเองนะครับ ไปวิเคราะห์งานมาเอง ไปสอบถามเพื่อนใน Facebook มาเอง โดยที่ไม่ได้มีใครลงมือตรวจเช็คอาการรถยนต์เบื้องต้นเลยว่าอะไรมันเสียนะครับเปรียบเทียบก็เหมือน มีหลายๆสายที่โทรเข้ามาหาผมว่ารถยนต์ไฟโชว์รถยนต์มีอาการวิ่งไม่ออกรถยนต์มีอาการ1 2 3 4อะไรเสียผมจะบอกเลยว่า ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ลงมือในการตรวจสอบในการเช็คเองไม่กล้ายืนยันจริงๆเพราะว่ากลัวลูกค้าไปเสียเงินไม่จบไม่สิ้นนะครับ อย่างผมเนี่ยค่อนข้างจะ มีประสบการณ์ค่อนข้างจะมีประสบการณ์นะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถยนต์มาครึ่งชีวิตเนี่ยค่อนข้างเจอมาหลายรูปแบบแล้วอย่านึกว่าอาการเสียหนึ่งอาการมันจะจบที่เดียวกันทั้งหมด นะครับ สมมุติว่า รถยนต์คันนี้วิ่งไม่ออก อาจจะกองโซล่าตันไหมถังน้ำมันตันไหมหรือว่าหัวฉีดเสียไหม เนี่ยเห็นไหมนึกออกไหมปั๊มโซล่าเป็นยังไงหลวมไหม วิ่งวิ่งไปวิ่งไม่ออกมีอาการสะดุดมันมีสาเหตุไปได้108ประการนะครับ ถ้าบอกว่าอ้าวโทรมาถามว่ารถวิ่งไม่ออกเป็นอะไรอ้าวไปเปลี่ยนกองโซล่าเลยหายแน่นอน พอเปลี่ยนไม่หายเสร็จปุ๊บลูกค้าบานแล้วเปลี่ยนกองโซล่าไม่หายเอาไปทำอะไรต่ออีกเสียเงินไม่จบไม่สิ้น มันสู้ไปให้ช่างเขาวิเคราะห์ปัญหาไม่ได้นะครับไม่ได้โจมตีว่าไปโพสต์ลง Facebook ไม่ดีแต่ว่า ไอ้ปัญหาที่เขาเคยจบจบกันมาเนี่ย มันไม่ซ้ำกันอะนะผมเคยเข้าไปไล่อ่านจนเดี๋ยวนี้ไม่อ่านแล้วผมเบื่อก็คืออาการเดียวเนี่ยมัน มีการจบปัญหาได้เป็นร้อยร้อยสาเหตุเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าแบบถัดไปที่อู่ค่อนข้างจะ กลัวมากๆเลย นะครับค่อนข้างจะโคตรกลัวเลยที่เจอกันบ่อยๆด้วยนะก็คือ ลูกค้าที่เข้ามา เนี่ยหิ้วอะไรสมมติหิ้วอะไรมาเองวิเคราะห์มาแล้ววิเคราะห์มาว่าเป็นอันนั้นเสียอันนี้เสียแน่นอนนะครับ พอเปลี่ยนอะไรไปปุ๊บเอาช่างรับงานช่างทำโดยที่ว่าไม่สนใจว่าลูกค้าจะหายไม่หายก็คือช่าง อาจจะ ว่างๆอยู่อะไรเงี้ยรับทำเสร็จปุ๊บพอเปลี่ยนอะไรเสร็จ อาการไม่หายทีนี้งานเข้าแล้ว มาโทษช่างว่า ช่างใส่ไม่ดี มาโทษช่างว่าช่างทำไม่เป็น ทั้งที่คุณเป็นคนที่ หิ้วอะไรมาเองวิเคราะห์งานเองแล้วสุดท้ายก็มาโทษช่างแบบนี้เจอบ่อยนะครับก็คือปัญหาไม่จบแก้อาการไม่หายแล้วก็มาโทษช่างว่าช่างกระจอกเอาช่างไปพูดลับหลังเสียหายหายอีกอันนี้เจอบ่อยมากๆเลยนะครับไม่โทษตัวเองไม่โทษตัวเองเลยว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์งานมาเองนะครับถ้าเกิดว่าในมุมกลับกัน ช่างวิเคราะห์ ช่างลองเปลี่ยนอะไรแล้ว ด้วย วิจารณญาณของช่างเองแล้วมันไม่หายเนี่ยอันนั้นด่าช่างได้ 100% เลยนะครับ ถัดไปเลยนะ ที่เจอกันบ่อยเลย นิสัยของ ลูกค้าที่หิ้วอะไหล่มาเองส่วนมากจะซื้ออะไหล่ที่ไหน ออนไลน์ 99.99% ออนไลน์แล้วเลือกอะไหล่ยังไงเลือกอะไหล่แบบที่ถูกที่สุด เคยเห็นโพสต์บ่อยๆเลยเนี่ยนะผมสั่งอะไรมาขิงกัน สั่งอะไรตัวนี้ได้ราคาเท่านี้โอ้ยผมสั่งได้ถูกกว่าอีก การซื้ออะไรได้ถูกมากๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดีนะครับ อย่างแม่ปั๊มเบรกผมไม่เอ่ยยี่ห้อนะเอาช่างกรเอาแม่ปั๊มเบรกขึ้นมาดิ เจอบ่อย เมื่อก่อนเนี่ยเจอโคตรจะบ่อยเลย เนี่ยแม่ปั๊มเบรกไอตัวอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ถุงกระดาษห่อใส่ถุงพลาสติกห่อมาเงี้ย บางยี่ห้อ ราคาถูกมากเลยผมเคยลองมาแล้ว เนี่ยเจอสภาพมางี้ปุ๊บลูกค้า อ่ะเราเป็นคนจัดอะไรเองลูกค้าบอกเอาถูกๆช่างไม่ค่อยมีตังค์ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บไปลองแม่งรั่วหน้างานเลยใส่ไม่ถึง5 นาทีรั่วมีอันนี้ขนาดช่างซื้อเองนะ มีเคยเจอนะครับ แล้วคิดว่าอะไหล่ทางออนไลน์ไม่มีเหรออะไหล่ที่มันกากกระจอกอย่างนี้มีนะครับ อะไหล่บางทีเอามาย้อมขายอะไหล่จีนตกเกรดอะไหล่ตก QC เอามาขายเป็นราคาพิเศษบอกว่า แท้หลุดห้างไอ้คำว่าแท้หลุดห้างแท้นอกเนี่ยไม่มีจริงจำไว้เลยแท้หลุดแท้นอกไม่มีจริงในโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ มีแต่แท้ก็คือแท้เลย ไอ้พวกที่ว่ามาปลอมช่างกรเอาอะไรมาสักกล่องหนึ่งดิเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะอย่างข้อต่อน้ำ อันนี้เบิกแท้จริงๆเดี๋ยวจะทำคลิปด้วย ว่าตอนเนี้ย อะไหล่แท้มันดูยังไงเพราะว่าสติกเกอร์มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเบิกแท้มาเลยเนี่ยแท้แบบแท้ๆเลยช่างกรแกะให้หน่อยดิ นี่นะอันนี้เบิกผมเบิกตีเพชรมานะ เนี่ย แท้ๆเลยมันมีปลอมยันกล่อง เนี่ยโลโก้อีซูซุ เนี่ยห้ามโยนระวังแตกให้วางขึ้นห้ามโดนอะไรเงี้ย มีของเทียมทำปลอมยันกล่องก็มีนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อใน ที่ที่เราไว้ใจไม่ได้หรือซื้อออนไลน์ผมไม่ได้โจมตีว่าออนไลน์ทุกร้านของปลอมทุกบางร้านเขาขายของแท้แบบแท้ๆก็มีต้องไปเลือกเอาเองนะครับไม่ได้โจมตีออนไลน์นี่อ่ะดูเนื้องาน นี่นะ ถ้าของปลอมมาเนี่ย จ้างให้ก็ดูไม่ออก เป็นคนเก่งอะไรแค่ไหนถ้าเขาปลอมเนียนก็ดูไม่ออกเราต้องดูจาก ที่ที่ซื้อนะครับบางทีลูกค้าเน้นว่าเอ้ยอันนี้แท้หลุดเว้ยอันนี้แท้นอกเว้ยแต่ว่าได้ราคาถูกนั่นแหละมันจะทำให้ปัญหาของคุณเนี่ยไม่จบไม่สิ้นนะครับผมเจอโคตรจะบ่อยเลยหิ้วอะไรมาเองอะอย่างคลิปที่เคยลงไป เกี่ยวกับหัวฉีดลูกค้าไปให้ในกลุ่ม Facebook ประเมินมาแล้วว่าวีโก้คันนี้หัวฉีดเสียแน่นอนซื้อหัวฉีดมา 20,000 กว่าบาทผมไปจบอะไรกองแมปตัวเล็กๆลูกค้าก็มาถามพี่รับซื้อหัวฉีดไหมบอกไม่รับ ผมไม่รู้ต้นสายปลายเหตุผมไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมลูกค้าก็แบกไปดิ จากจบแค่ 500-600 ลูกค้าไปบานเก็บของราคา 20,000 เนี่ยลองดูเอาพิจารณาเอาเองนะครับสำหรับท่านที่ชอบ หิ้วอะไรมาให้ช่างเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลูกค้าอีกหนึ่งประเภทที่อู่เจอแล้วส่ายหัว อู่เนี่ยรังเกียจลูกค้าแบบนี้ที่สุดเลย ก็คือหิ้วอะไรมาเองอะไรถูกด้วยพออู่รับทำ ซ่อมเสร็จปุ๊บถามอู่ว่า รับประกันเท่าไหร่รับประกันระยะเวลายังไงลองคิดตามนะว่าอาการคุณก็วิเคราะห์มาเองของคุณก็หิ้วมาเองแล้วมาให้อู่ใส่อู่มีหน้าที่ใส่ตามคำสั่งคุณเท่านั้นแล้วมาถามว่ารับประกันยังไง บ้าแล้วนะครับ ที่พูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมัน ไม่โอเคอะนะหลายๆอู่เจอแบบนี้แล้วส่ายหัวแล้วคือขึ้นแบ็คลิสต์ของลูกค้าคนนี้ไปเลยว่ารถคันนี้เข้ามาไม่รับเพราะว่า ของจัดมาเองวิเคราะห์เองแล้วก็จะมาให้อู่รับประกันอีกว่าซ่อมไปจะใช้ได้นานแค่ไหนแล้วจะมาเคลมกับอู่ อะไรก็เป็นคนจัดมาเองนะครับ เนี่ย อู่เจอแบบนี้อู่ก็ท้อเหมือนกัน อย่าคิดว่าเอ้ยอู่แม่งลูกเล่นว่ะไม่ได้บวกค่าอะไหล่แล้วไม่อยากรับงานอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่อะไหล่ก็อาจจะมีบวกบ้าง 10% 15% อะไรอย่างนี้มันก็เป็นยังไงอะบางทีอู่เขาสต็อกไปกู้แบงก์มาลงทุนต้องมาสต็อกของรอลูกค้ามาใส่มันก็ย่อมมีอย่างไปซื้อข้าวแกงไปซื้อพวกอาหารตามสั่งเขาก็บวกไปในค่าลงค่าแรงบวกค่าวัตถุดิบของเขาไปแล้วมันย่อมมีผลตอบแทนในสินค้าแต่ละชนิดอยู่แล้ว ในห้างเราไปซื้อของเขาก็ต้องบวกมูลค่าในชิ้นของชิ้นนั้นอยู่แล้วนะครับต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่ไปบวกซะฟันหัวลูกค้าเลือดไหลมันต้องมีราคากลางๆเราได้ผลประโยชน์ด้วยอู่ได้ผลประโยชน์ด้วยลูกค้าได้ผลประโยชน์ด้วยอันนี้วินวินทั้งคู่นะครับไม่ใช่ว่าถ้าเกิดใครทำซื้ออะไรมา10 บาทมาใส่ให้ลูกค้า10 บาทคิดค่าแรงไปเลยอันนั้นแล้วแต่ท่านแต่ว่าหลายๆอู่นะก็คือมันจะต้องมีผลกำไรของ อะไหล่บ้างไม่ใช่จะมาใส่เอาแต่ค่าแรงอย่างเดียวนะครับบวกบ้าง 10% อะไรเงี้ยนะก็เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดเอาเองว่าจะหิ้วอะไหล่อีกเรื่อยๆไหมจะหาอู่ที่รองรับ support เกี่ยวกับการหิ้วอะไหล่ของตนเองหรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาโจมตีลูกค้าไม่ได้มาโจมตีท่านที่หิ้วอะไหล่เองแต่ว่าส่วนมาก ที่เจอ มันเป็นแบบนี้นะครับอย่างของผมถ้าเกิดว่าหิ้วอะไรมาเองอย่างหิ้วยางมาหิ้วกลอนประตูเนี่ยล่าสุดก็ทำเป็นสุภาพสตรีเขาไปซื้อมาทางออนไลน์ ก็ทำให้ถ้าเกิดว่าผมว่างจริงๆแต่ว่าถ้าไม่ว่างต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมต้องรับลูกค้าหน้าร้านก่อนลูกค้าที่เขาพร้อมจะจ่าย อะไรที่ร้านนะครับไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวไม่ใช่ว่ารังเกียจลูกค้า ที่เอาอะไรมาเองแต่ว่าก็ต้อง support ลูกค้าที่เขาพร้อมจ่ายก่อนถ้าสมมุติว่าผมนัดนะเอาโอเคซื้ออะไรมาเองเดี๋ยวผมขอนัดจอดช่วงบ่ายนะเข้ามาหาผมอีกทีช่วงบ่ายนะผมยินดีทำให้ ซื้อยางมาเองอันเนี้ยชอบมากเลยก็คือซื้อยางมาเองลูกค้าก็ใส่ยางถ่วงล้อเปลี่ยนจุ๊บลมก็จบลูกค้า ไป รับประกันกันเราเองเสียอย่างหนึ่งผมเตือนไว้เลยนะ อะไรทางออนไลน์หลายๆท่านที่ผมใส่ให้แล้ว มีปัญหา ผมรับลูกค้า ที่ว่าซื้ออะไรออนไลน์มาเนี่ยก็เยอะ พอใส่ไปปุ๊บ มีปัญหาเคลมโคตรยากเลยอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นทุกร้านนะลูกค้าบอกเคลมยากมากรับผิดชอบยากมากใส่ไปแล้วใส่ดีไหมใส่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเขาดีแล้ว เนี่ยเจอบ่อยมากๆนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็เจอ แล้วก็อู่หลายๆอู่ก็เจอ ผมว่าหลายๆอู่ถ้าเกิดว่ามาฟังคลิปนี้ผมว่าถูกใจก็คือ ขับรถเข้ามา ขับเข้ามาเสร็จปุ๊บช่าง รถเป็นอาการอันนี้ไฟโชว์อันนั้นอันนี้ เช็คให้หน่อยอะไรเสียเราก็เช็คตามปกติไปเช็ค1 2 3 4ตรงนี้เสียราคาเท่านี้ตรงนี้เสียราคาเท่านี้ตรงนี้เสียราคาเท่านี้ ไม่ซ่อม ยังไม่ซ่อม พอให้หลังเสร็จปุ๊บไปซื้ออะไหล่มาเอง อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะ แต่ว่าอู่ก็จำเป็นจะต้องคิดค่าบริการเบื้องต้นในการตรวจเช็ค บางคนไม่อยากจ่าย แค่เช็คเฉยๆทำไมต้องจ่ายด้วย อะไรเงี้ยเคยมีคำพูดนี้นะครับ ก็คือต้องเห็นใจสักนิดนึง การจะเป็นช่างได้ การจะมีประสบการณ์ขนาดเนี้ยมันต้องเจ็บตัวมาขนาดไหน ต้องขาดทุนมาขนาดไหน ประสบการณ์มันไม่ได้เอาเงินซื้อได้ง่ายๆ บางทีมันต้องใช้ชีวิตนะซื้อมานะครับ ต้องมีค่าแรงให้เขาด้วย ถ้าเกิดว่ามาให้เช็ค อู่เขาคิดค่าแรง100 200 300ในการเช็คเครื่องสแกนเขาก็ซื้อมาตัวละหลักหมื่นหลักแสน ก็ต้องยอมจ่ายตรงนี้ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ลงทุนเครื่องสแกนเองถูกไหมนะครับ อันนี้ต้องมองในแง่ความเป็นธรรมของอู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปโพสต์กันลับหลังว่า อู่กากอู่ลูกเล่นไม่ยอมรับลูกค้าหิ้วอะไรมาเอง มีปัญหานักหนาอะไรเงี้ยก็ต้องมองถึงในมุมของอู่ด้วยนะครับ แล้วก็ผมเตือนไว้ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้อะไรออนไลน์ค่อนข้างจะเคลมยาก แต่ว่าถ้าเป็นอย่างของผมนะไม่ใช่ว่าตัวผมดี แต่ว่าอะไรทุกชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยผมมีที่ไปที่มาทั้งหมดเนี่ยพวกท่อยางเอ่ยปั๊มน้ำต่างๆเนี่ยที่จะเปลี่ยนให้คันเนี้ยเนี่ยนะผมมีที่ไปที่มาผมซื้อ ไม่กี่ที่อะไร ซื้อเยอะแล้วก็ซื้อไม่กี่ที่ ก็คือจะมีใบซื้อใบขาย ถ้าเกิดว่าอะไรมีปัญหาผมสามารถส่งเคลมลูกค้าได้ รับประกันให้ลูกค้าได้ อย่างทำเครื่องรับประกัน 6 เดือนปีหนึ่งสบายๆนะครับ มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้า ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วต้องสบายใจต้องหายนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเสี่ยงไปซื้อออนไลน์มาเอง อย่างทำเครื่องเหมือนกัน ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำเครื่องไปจัดอะไรมาเองเพื่ออะไร ไม่รู้จะหายไหมอะไรเนี่ย ส่วนมากก็จะไปหาอะไรถูกๆมา พอถูกปุ๊บใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้วก็มาด่าช่างว่าช่างเนี่ยกาก ใส่ให้แล้วมันไม่หาย เนี่ยมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย สู้แบบโอเค โยนเลยช่างจัดการเลย งบเท่าไหร่เสนอมา เกรด A เกรด B เกรด C ของแท้เท่าไหร่ แล้วก็เราก็มาเลือกเอา ช่างก็อาจจะเอาดูว่าอะไรแท้ รับประกันเท่านี้ใช้งานได้ดีมาก เกรด C ก็คือตัวใครตัวมัน เกรดกากมาก ลูกค้าต้องรับให้ได้อะไรอย่างนี้ก็คุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าช่างจะบวกอะไรโหดทุกรายการไม่ใช่ เน้นเลยงานเครื่องอย่า จังไรไปจัดอะไรเอง เพราะว่าผมเห็นคันไหนคันนั้นพินาศหมดนะครับ โดยเฉพาะอะไหล่เครื่องยนต์นะหายหน้าหายตาไปหลายวัน ยังคิดถึงทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ช่อง YouTube เนี่ยเดินทางมา 8 ปีเต็มๆแล้ว เพิ่งครบรอบ 8 ปีไม่กี่วันนี้นะครับ ในวันเกิดผมเองนะใกล้ๆวันเกิด 8 ตุลากดไลค์กดติดตามไว้ กดแชร์ไว้ใน ช่องนี้เดี๋ยวจะมีของมาแจก นะครับไวๆนี้ แต่ว่าจะแจก ให้ไปทำใน Facebook ไปกดติดตามใน Facebook ก็ได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปหน้าโปรไฟล์ Facebook ให้ดู ไปกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ใน Facebook ว่าจะแจกอะไรแล้วกี่ชิ้น แต่ว่าต้องบอกก่อน ผมแจกนะ แต่ว่าผมต้องขอค่าส่ง เพราะว่าผม support ค่าส่งไม่ไหวของมันเยอะ อาจจะขอค่าส่งประมาณ 20-30 บาทแค่นั้นเอง แต่ว่าก็จะมีของขวัญ เป็นของขวัญ limited สำหรับผู้ติดตามนะ จะมีแจกส่งถึงบ้านเลยนะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมีของแจกแน่นอนนะ ใครยังมีนิสัยหิ้วอะไรอยู่ ชอบซื้ออะไรเอง ชอบของถูกชอบออนไลน์ก็พิจารณาเอานะครับ ส่วนช่างที่ได้เข้ามาดูคลิป มีความคิดเห็นยังไง เอ้ยผมรับได้ไม่มีปัญหา ลูกค้าแบบเนี้ยผมชอบอะไรก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละอู่นะครับ คอมเมนต์กันได้นะ ด้านล่างคลิปนะครับ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือ หรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์ เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆ นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ